สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มานั่งเล่นที่แถว แถวเขาขาด ก็มาแนะนำตัว เป็นคลิปแนะนำตัวนะคะวันนี้ แม่รัฐก็อยู่ที่ภูเก็ตมาหลายปีแล้ว ทำงานผ่านการทำงานมาก็หลายอย่าง ต่อสู้ชีวิตมาเยอะ อยู่ภูแต่ว่าช่วงนี้ภูเก็ตเราเงียบหน่อย เพราะว่าเจอไวรัสโควิดอะ โรงแรมก็ปิดกันเยอะ การค้าขายก็ลำบาก ที่ว่าแม่รัฐยังได้ทำงาน ทำของส่งที่ต่างๆอยู่ เหนื่อยก็ต้องสู้ค่ะ จริงแล้ว แม่รัฐเป็นคนจังหวัดยโสธร พูดอีสานได้ค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมีพูดอีสานบ้าง กลางบ้างเนาะ ยังไม่ลืม ยังไม่ลืมอีสานบ้านเกิด ยังพูดได้อยู่ แต่ก็คิดถึง พี่ๆน้องๆที่โน่นอยู่ แต่เราก็คุยกันทางไลน์ทาง ยังเห็นหน้ากันบ่อยๆ เปิดวิดีโอคุยกันเนาะ แต่ปัจจุบันแม่รัฐเป็นคนภูเก็ตค่ะ อย่างที่เพื่อนๆได้เห็น เป็นคนสนุกสนุกนะ ก็อยู่แบบบ้านๆน่ะ ยังคิดถึงเพื่อนๆอยู่นะที่จังหวัดยโสธร ป่านนี้เขาก็มีลูกมีหลานกันหมดแล้วเนาะ วันนี้ก็มานั่งแถวเขาขาดก็ได้ยินเสียงจักจั่น ยังเป็นธรรมชาติอยู่เยอะเลยอ่ะ เสียงนก เสียงคลื่น แม่รัฐก็เลยได้ เอ่อ แม่รัฐเป็นคนชอบทำงาน แล้วก็แม่รัฐก็เลยตั้งช่อง แม่รัฐพาแซบขึ้นมา ถ้าเอ่อฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะ ฝากเนื้อฝากตัว อย่างเป็นทางการ แม่รัฐก็ทำไม่เก่งแต่ก็จะจะพยายามทำอะค่ะ ถ้าใครอยากรู้ว่าแม่รัฐทำอะไรบ้างก็ติดตามทางช่อง YouTube นะคะ แม่รัตพาแซบ ไม่รู้จะแซบแบบไหนกันบ้างเนาะ พาเที่ยวพาออกกำลังกาย พาไปอะไรไหนตามตลาดนัดต่างๆ ทำอาหารอะไรแนวนี้ค่ะ ทุกแนว มองไปก็จะเห็นทะเล เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูเนาะ เนี่ยค่ะ ทะเลสวย ได้ยินเสียงจักจั่นด้วย อืม นะ ตายแม่รัดเลยลุยๆรถเครื่อง หมวกกันน็อก นี่เนาะ นี่ค่ะ ตอนนี้ ประมาณสิบโมงกว่าๆ แดดกำลังดีเลย ธรรมชาติสวยเนาะ เนี่ยรอบๆจะเป็นแบบนี้ ชอบบรรยากาศค่ะ ชอบแบบแนวธรรมชาติ มีเสียงจักจั่น ยังไงก็ฝากติดตามช่องแม่รัตพาแซบด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปตรงไหนต่อก็ คอยติดตาม แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ